พูดกันไว้หมดเลยพี่โนดกับตำรวจ
นะนะน้าจะนั่งพับตรงนี้จริงๆเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
จะไปพักตรงไหนล่ะ
น้าอยากพับตรงอื่นไหมเปลี่ยนที่ไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนเราแล้วไม่ย้ายที่ทำไมล่ะ
เอาเหรอสะดวกตรงนี้เหรอ
โอ้ จ้ะก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม ทำไมน้าถึงไม่ขึ้น
เราเปลี่ยนแปลงได้
ทำไมถึงไม่ขึ้นนั่งบับพับบนโซฟาล่ะ
โอ้ยทำไมล่ะ คนอื่นเขามาเขาก็นั่นเลย
อ๋อ เหรอ
จริงแล้วก็รู้ชีวิตหมดเลยนะพวกตำรวจเนี่ย
น้า น้าชอบพับผ้าเหรอจ๊ะ
อืม
ทำไมพับเก่งอ่ะพับเรียบร้อยมาก
บ้านบ้านเราทำได้ทุกอย่างเลย
เอาเหรอ
ตำรวจก็มาพูดคุยเพื่อนพี่โนดน่ะ ถือปืนมาให้เห็นเลย
นะ อันนี้เดี๋ยวคือเดี๋ยวพอพับกองนี้เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวหนูไปรับมาอีกสองกองได้ไหมจ๊ะ
รับมาทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากจ้างนะเพราะน้าพับสวยมากเลย
โอ้ยไม่ต้องอย่างนั้นเลยนะ
เอาเหรอ
โอ้ยทางบ้านเราพูดคุยกันถือปืนด้วย
เหรอ
เขาบอกเอาจริงในชีวิตเลยตำรวจเขาจะมาแอบดูเนี่ย
อืม นะนะ
เขารู้ความจริงหมดเลย
นะหันมาทางหนูก่อนได้ไหมอ่ะหนูขอขอคุยก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่า
ทำไม เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ้าวพับไปด้วยถ่ายไปด้วยได้ไหม
โอ้ย
อ๋ออ๋อขยับกองผ้าโอเค
อืม ไม่ใช่ดิมันไม่ตรงอ่ะ
อ๋อมันไม่ตรงอ่ะอ่ะนะจับให้ตรงเลยก็ได้
มัน เรารู้พีหมดเลยนะชีวิตจริงพระสงฆ์รู้เรื่องกันหมดเลย
หนูหนูถ่ายเป็นวิดีโอหนูไม่ได้ถ่าย
เธอสวยด้วยนะ
หนูไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง
ใครอย่ามาว่าเธอ
โอเคอ่ะนะพับผ้าหนูขอดูหน่อยได้ไหมว่านะพับยังไง
โอเค โอ้ยบ้านเราเป็นประจำเลยพี่น้องเยอะ
อ๋ออันนี้คือเสื้อกลับตะเข็บอยู่นะต้องกลับตะเข็บอ๋ออ๋อโอเค
อืม เพราะพี่น้องเยอะเลยนะเป็นตำรวจกันเยอะ
อืม เพิ่งมาพับนะคะเพราะว่าฝนตกมาสองวันก็เลยต้อง
โอ้ยตำรวจรู้เรื่องกันหมดเลย
ตากแล้วตากอีกตากอีกตากแล้วนะคะเพื่อ
เขาไม่ทิ้งเลยเขาบอกจะดูแลเป็นอย่างดี
ให้ผ้าไม่มีกลิ่นเนาะ ตอนนี้กลิ่นผ้าหอมไหมจ๊ะนะ นะดมหน่อยได้ไหมหอมไหมเสื้อน้าเนี่ย
อืม <laughs> เขาซักมาใหม่ก็ดีอ่ะได้กลิ่นหอม
หอมไหม
หอม
หอมใช่ไหม
ชีวิตจริงพระพูดกับเราเลยได้เป็นเลิศนะ
ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่น
เขารู้เรื่องหมดเลยตำรวจจะมาเยอะ
นะอันนี้นะกับหนูคุยเรื่องเดียวกันปะจ๊ะ
โอเค
<laughs> โอเค
เธอชวนคุยดี
<laughs> หนูถาม
ใครอย่ามาว่าเธอนะ
น้าจ๋า
เพราะเราเป็นพยาบาล
เสื้อหอมไหม
อืมเออดี
ดีใช่ไหม
ทักแล้วรสชาติมันก็ดีขึ้น
อ๋อรสชาติมันเลยดีขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าพี่น้องเราทุกคนโอ้โห พระสงฆ์มาคุยกันทุกวันเลย
หรอมาคุยที่ไหนอ่ะ
โอ้ยเป็นตำรวจ
อ๋อ
นุ่งมาให้เห็นหมดเลย
อ๋ออยากให้เห็นวิธี
เป็นเพื่อนพี่โนด
เจ๊พับผ้ามากเลยนะคะเพราะว่า
โอ้ยรู้ดีกันหมดบ้านเราอะพระสงฆ์รู้ดีเลยนะใครว่าบ้านรัตนาเนี่ยเดี๋ยวจะทำพิธีการหมด
อืมนี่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  อื ม อืม
คนรู้ดี เป็นตำรวจเป็นพยาบาลกันเต็มเลย
อืมอืมเอาเอาเอาไปกันใหญ่แล้วเอา
อะไรอะ
หนูขยับกล้องไม่ตรงจ้ะ มัน
เธอจะถ่ายรูปอะไรตอนนี้ล่ะ
ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูป
โอ้ย นั่นแหละ ตำรวจพูดกับเราเยอะเลย
พูดว่าไงมั่งจ๊ะ
เขาไม่ทิ้งนะบ้านรัตนาคนเยอะเรียบร้อยหมด เขาพูดถึงพ่อแม่พี่น้องหมดเลย คนรับทราบกันหมดแล้วก็มีปืนด้วยติดตัวหมดเลย พระสงฆ์รับรู้หมดเลย เขาไม่ทิ้งเลยนะ
หรอ
แต่ชีวิตเป็นจริงอะ เดี๋ยวก็มาเป็นรถกันหมด
นะพับผ้าเสร็จเดี๋ยวเราไปไปข้างนอกกันไหม
ไม่ไม่ไปน้องแขน ปวดเออ
แขนเจ็บเหรอ ยังเจ็บอยู่อีกเหรอ
เธอเธอจะไปไหนเธอก็พักผ่อนเถอะฉันเข้าบ้านให้
เหรอ เฝ้าบ้านเหรอไม่ไม่หนูจะพาน้าไปเที่ยวไปซื้อขนมกินกัน
เพราะว่า โอ้ยไปไปแล้วเกรงใจเธอมากเลย
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจ
เพราะว่าบ้านเราเราเป็นพยาบาลนะพระสงฆ์ที่วัดรู้เรื่องหมดเลยก็
อืม
โอ้ยทำพิธีให้เห็นเลย
อยากพาน้าไปซื้อขนมมากเลยเนี่ย
อืมเธอเธอ
ไปไหม
หน้าตาสดสวยนะ
หรอหรอ
นี่แหละพระจุนเจือเธอเยอะ
ไปเราเรา
เพราะบ้านเราเนะโอ้ยคนดีทั้งบ้านเลย
น้าเดี๋ยวน้าซ้อนมอเตอร์ไซค์หนูไปซื้อขนมกินกันไหม
โอ้ยสอนได้เหรอ
ซ้อนได้นะซ้อนได้ไหมล่ะ
แขนไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ยซ้อนมอเตอร์ไซค์มันไม่ต้องใช้แขนนะ
โอ้ยนั่นแหละเราก็ต้องจับต้นอะไรทำอย่างไรเรียบร้อยเพราะเธอ
อ๋อจับเหรออ๋อ
ขับก็ต้องดูแลตัวเองที่ทำยังไงยังไงแขนขา
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วน้าซ้อนหนูอะน้าต้องทำยังไง
โอ้ก็ต้องจับตัวเจ้า
อ๋อจับตัวหนูเหรอ
โอ้ยให้เรียเธอเรียบร้อยอะ
อ๋อ
ตำรวจมาพูดมาเราเยอะเลยเพื่อนพี่โนดน่ะเขาบอกเขาไม่ทิ้งนะ
เหรอ อ๋อเพื่อน อ๋อเพื่อนพี่โน่เขามาสอนสอนขี่รถเหรอ
ใช่เขาถือปืนกันด้วยเลย
อ๋อ
บ้านเราเยอะแยะเลยพระสงฆ์เขาก็พูด
อื ม เหรอจ๊ะ
เขาจะจำใส่ใจหมดเลย
ตกลงน้าไม่ไปกับหนูเหรอให้หนูไปคนเดียวเหรอ
อืม
ไปเป็นเพื่อนกันไหม
โอ้ยสอนไปยังไงล่ะ
ได้ซ้อนได้
ไม่ได้ไม่เอาล็อกแขนไม่ค่อยดี
โอเคไม่ค่อยดี
เจ๊จุกเลยรู้เรื่องหมดเลย
อืม
ตำรวจบอกรับทราบเลยนะ
เหรอเหรอ
เป็นเพื่อนพี่โน่เขาบอกเขาป้องกันอย่างเต็มที่
นี่นี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูอ่ะจะต้องไปไป ธนาคาร ไปดูซิว่าในธนาคารมันมีอะไรมั่งไปกับหนูไหม
โอ้ยไปแล้วนะ
ไม่ไปเหรอ
แขนขาปวดหมด นี่ทำอะไรนะพระรู้เรื่องหมดเลย
เนี่ยหนูถูกลอตเตอรี่เนี่ยต้องไปขึ้นเงินเป็นล้านเลยเนี่ยนะไปกับหนูไหม
อืมไปเถอะดีเลยแหละเธอจะได้เต็มที่ไง
ไปเหรอ อ๋อ
เพราะว่าบ้านเราอะโอ้ยตำรวจมาคุยกันเยอะเลย
เจ๊อวยพรให้หนูถูกรางวัลที่หนึ่งหนูถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยอ๋อ
เหรอ หน้าตาเธอดีอะ
อ๋อ
พระถึงรู้เรื่องตัวเราเยอะเลยไปวัดเรียบร้อยก็เห็นหมด
เหรอจ๊ะ อืม
เขาจะทำการกับคนนะที่ไร้กาจต่อมารัตนาเนี่ย
อืม
เขารู้เรื่องดีหมดเลยตำรวจมาพูดคุยกันเต็มเลย
อืม
บ้านเราพี่น้องเยอะ
หรอพี่น้องเยอะเลยเหรอ
นี่ไงเจ๊เราเนี่ย
อ่าเจ๊จุกนะ
นี่แหละ พาดูแลพร้อมกันอย่างดีเลย
อืมพระดูแลเหรอ
นี่แหละ
นะอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้เรื่องดีหมด
เดี๋ยวจะมีของน้ามาอีกสองกองนะจ๊ะเดี๋ยวหนูไปเก็บให้
ทำไมอ่ะ ทำไมเยอะอย่างนั้นล่ะ
ทำไมน้าไม่น้าไม่ได้ซักนานนะนะบอกน้ายังไม่อยากซักอ่ะ
ไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยบ้านเราใช้ชีวิตเป็นประจำ
น้าพูด น้าพูด
ไม่เป็นอย่างนั้น
เนี่ยยังอยู่อีกสองกองที่ตากอยู่ข้างนอกเดี๋ยวไปเก็บมาให้
นี่แหละ พารู้ดีหมดเลยเดี๋ยวยังไงยังไง
อืม
รัตนาเป็นพยาบาลนะ
ฝนมันตกไงก็เลยไม่ได้ซักหลายวัน
ไปวัดเป็นประจำเขารู้เรื่องดีกันหมด
นะนะนะคุยกับหนูปะ <laughs> นะคุยกับหนูไหม
พี่น้องเยอะ
หรอ
อืม นี่พระสงฆ์รู้เรื่องหมดเลย
ไหนอะอยู่ไหนอะพี่น้องอะ
นี่แหละอยู่บ้านเต็มเลย
อยู่บ้านเต็มเลยบ้านไหนจ๊ะ
สิงห์บุรี
อ๋อบ้านสิงห์บุรี
ใกล้วัด
อ๋อเดี๋ยวพาไปสิงห์บุรี
โอ้ไม่ต้องหรอก
อ้าว ทำไมอะ
นี่พี่สาวเราเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ไปสิงห์บุรีแล้วเนี่ย
โอ้ไปกับเจ๊ก็ได้
อ่าเดี๋ยวไปพร้อมเจ๊เนาะ
โอเคค่ะเพราะว่าพระรู้เรื่องดีจัดสรรดีเลยพูดอย่างนี้เลย
นี่นะคะเวลาเขาพับกางเกงที่มันมีเชือกนี้นะคะเขาจะต้องดึงให้มันเท่ากันก่อนไม่งั้นเขาจะไม่พับแล้วต้องขยับขยับขยับ
ชีวิตจริงเราไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
อืม
ตำรวจเขาพูดกันหมดเลย
นี่นะคะเขาต้องดึงเชือกให้เท่ากันก่อนนี่
เขาจะไว้วางใจเราตลอด
ขยับ
ตำรวจมากันเต็มเดี๋ยว
เขาจะค่อยๆขยับยังไม่เท่าเขาก็ยังไม่พับ นี่เรียบร้อยแล้ว
พระสงฆ์รู้เรื่องบ้านเรากันหมดเลย เพลงอะไรพอนะ
เนาะเพลงพระไงเพลงพระของเราเพราะ
อืม อืมดีแล้วล่ะ นี่แหละพระจัดสรรจริงๆเลยนะ พระสงฆ์พูดกับเราเยอะเลย เป็นทางการเลยนั่นเดี๋ยวตำรวจก็มา เรามีพี่สาวอยู่ในตัวอย่างนี้นะพระรู้ดีหมดเลย
ฮะพี่สาวทำไมนะ
อยู่อยู่ข้างเราเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างน้าเหรอ
พระพูดอย่างเป็นทางการเลยจะปกปักรักษาทุกคน
อืม อ
พอืเจ๊ก็ไปวัดเป็นประจำเรียบร้อย
ม อืม อืมดูนะคะพับกางเกงต้องมีพับครึ่งก่อน พับครึ่งเรียบร้อยโอเค อ่า นี่เป็นไงล่ะ พับอีกครึ่งสุดยอด เรียบร้อยมากค่ะ
บ้านเราโหยมีแต่คนมาเฝ้าดูแลกันหมดเลย
อืม
มันมีหมดทุกอย่างในชีวิต
โอเคค่ะให้ดู
เราก็ยังจัดการบ้านเรา
คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เจ๊พับไปตามอัธยาศัย เสร็จแล้วเดี๋ยว จะพาเจ๊ไปเที่ยวดีกว่า
ที่ชีวิตเรา ไม่ใช่คนอื่นนะถ้าคนบอกอย่างนี้จะจัดการ
นะ เดี๋ยวหนูไป เอ่อ ขับรถไปซื้อขนมนะ
พี่สาว เออจ้ะเออหน้าตาสวยงามอย่างเงี้ยพระรู้
โอเคเดี๋ยวเจอกัน โอเค ขอบคุณจ้า
พี่สาว